สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญเดือนกันยายน จัดหนัก ฝักบัวเฮเฟเล่ครบชุดปรับ สาม ระดับ ราคาปกติ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท สุขภัณฑ์อเมริกัน ที เอฟ สองสามเก้าเก้า ราคาชุดละ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท แถมฟรีอ่างล้างหน้าอเมริกัน ที เอฟ เก้าห้าเก้า มูลค่า แปดร้อยสี่สิบ บาท ประตู พี วี ซี เจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ ทึบหนา พร้อมวงกตราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีบัตรของขวัญมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กระเบื้องปูพื้นผนัง กระเบื้องปูพื้นดูราเกรส แปดคูณแปด ทุกลาย กระเบื้องผนังลีลา แปดคูณสิบ ทุกลาย กระเบื้องปูพื้นโสสุโก้ สิบสองคูณสิบสอง ทุกลาย ปกติราคาเมตรละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือจนกว่าสินค้าจะหมดลงค่ะ
จังหวัดจันทบุรีเร่งระบายน้ำลงคลองบายพาสลดผลกระทบน้ำท่วมด้านบน ถึงแม้เขตเศรษฐกิจเมืองจะรอดพ้นวิกฤต แต่สวนผลไม้บางแห่งของอำเภอเขาคิชกูฏและมะขามยังจมน้ำ มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย กองบัญชาการกองทัพไทย และมูลนิธิแม็กแฮปปี้แฟมิลี่จัดโครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมีออกหน่วยให้บริการด้านทันตกรรม แก่เด็กด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในข่าว My News สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าวแมนิวประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ วันนี้พบกับผมครับ อภิวัฒน์ทิวคู่รับหน้าที่เป็นผู้ประกาศครับ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกครับ จังหวัดจันทบุรีเร่งระบายน้ำลงคลองบายพาสลดผลกระทบน้ำท่วมด้านบนนะครับ ถึงแม้เขตเศรษฐกิจเมืองจะรอดพ้นวิกฤต แต่สวนผลไม้บางแห่งของจังหวัดจันทบุรียังจมน้ำ วันนี้นายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยทีมบริหารจัดการป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมจังหวัดจันทบุรี ได้ลงพื้นที่ติดตามการผันน้ำลงคลองบายพาสตามแนวทางพระราชดำริ ที่พร่องน้ำจากแม่น้ำจันทบุรีลงทะเล ป้องกันมวลน้ำเอ่อล้นตลิ่ง สร้างความเสียหายในเขตเศรษฐกิจเมืองจันทบุรี และบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโดยเฉพาะพื้นที่ตอนบนสวนผลไม้ บ้านเรือนประชาชนที่ถูกน้ำท่วมขังในอำเภอเขาคิชกูฏและอำเภอมะขามบางส่วน โดยการระบายน้ำลงคลองบายพาสได้ผลเกินความคาดหมาย ทำให้พื้นที่เขตเศรษฐกิจอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี รอดพ้นวิกฤตในครั้งนี้แบบเฉียดฉิว ถึงแม้มวลน้ำด้านบนจะมีปริมาณมากกว่าวิกฤตการณ์น้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ผ่านมา หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ริมน้ำจันทบูรเพื่อเยี่ยมสร้างขวัญกำลังใจกับประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าว โดยชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณริมน้ำจันทบูรต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโครงการพระราชดำริ ให้กรมชลประทานจัดทำคลองบายพาสบรรเทาปัญหาอุทกภัยเมืองจันทบุรี ถึงแม้การก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ แต่ในครั้งนี้สามารถพร่องน้ำจากแม่น้ำจันทบุรีระบายลงทะเลได้อย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เขตเศรษฐกิจเมืองจันทบุรีรอดพ้นวิกฤตดังกล่าว ขณะที่น้ำท่วมในพื้นที่รอบนอกสวนผลไม้และบ้านเรือนราษฎรบางส่วนของอำเภอเขาคิชกูฏ อำเภอมะขาม อำเภอนายอาม อำเภอแก่งหางแมว อำเภอขลุง และอำเภอท่าใหม่ ถนนทุกสายยังคงใช้งานตามปกติ และระดับน้ำที่ท่วมสวนผลไม้และบ้านเรือนประชาชนบางส่วนเริ่มลดลง คาดในวันสองวันนี้จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ
ในส่วนของบายพาสตรงนี้ค่ะ
ครับ
ได้เข้ามาช่วยวิกฤตในปีนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ถ้านับย้อนประวัติศาสตร์ของภาวะวิกฤตน้ำของจังหวัดจันทบุรีก็ รุนแรงที่สุดก็ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับซึ่งเป็นการ ที่น้ำท่วมใหญ่ที่สุดในจังหวัดจันทบุรี ปริมาณน้ำที่เข้ามาในตัวเมืองในประมาณ แปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะซึ่งแม่น้ำจันทบุรีเนี่ยรับได้ ห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หลังจากนั้นนะครับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวได้ได้พระราชทานแนวพระราชดำริในการที่ให้ดำเนินการทำคลองบายพาสขึ้นมานะเพื่อที่จะผันน้ำ นะระบายนะช่วยเหลือพี่น้องชาวจันทร์นะครับและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างยั่งยืนเนี่ยนะครับซึ่ง ปัญหาน้ำท่วมในปีนี้ปี สองร้อยห้าสิบแปด นี่ จังหวัดจันทบุรีได้รอดพ้นวิกฤตการณ์ปัญหาน้ำท่วมได้ นะก็ด้วยพระบารมีของพระองค์ท่านนะที่พระราชทานคลองบายพาสมาให้กับจังหวัดจันทบุรีถึงแม้โครงการนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ช่วยบรรเทาอุทกภัยให้เราอย่างมากนะครับ ได้ข้อมูลจากทางชลประทานจังหวัดแล้วเนี่ย มวลน้ำเข้ามาใน ช่วงวันที่ สิบแปด สิบเก้า เนี่ยหกร้อยล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่มีคลองบายพาสนี่ น้ำก็จะท่วมที่ตัวเมืองจันทบุรีแน่นอนนะครับแต่ว่าเราได้มีคลองบายพาสเข้ามาช่วยผันน้ำบรรเทาอุทกภัยได้นะครับ ทราบว่าน้ำที่เข้ามาในคลองบายพาสมาประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับก็ทำให้ น้ำที่ลงไปที่แม่น้ำจันทบุรีประมาณสี่ร้อยกว่าลูกบาศก์เมตรนั้นก็ช่วย ลดพ้นวิกฤตการณ์น้ำท่วมในปีนี้ได้นะครับจะเห็นว่า น้ำท่วมมาปริมาณน้ำในปีนี้นี่ใกล้เคียงกับปีสองพันสี่สิบสอง จากดูข้อมูลทางสถิติเนี่ยฝนตกในวันที่ สิบแปด สิบเก้า เนี่ย ทุกพื้นที่เลยนะครับนะนะทุกตำบลเลยนะครับแล้วก็บางพื้นที่เนี่ยถึงหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตร นะแต่ละเขาคิชกูฏมะขามเนี่ยหนึ่งร้อยมิลลิเมตรขึ้นไปทั้งนั้นเลยฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งสะสมน้ำของแม่น้ำจันทบุรีทั้งหมด นะครับแต่ว่า เกิดจากการที่เราได้ใช้คลองบายพาสตรงนี้เต็มอย่างศักยภาพในที่ที่ทำอยู่เนี่ยก็ทำให้เรารอดพ้นวิกฤตการณ์น้ำไปได้ ก็พวกเราชาวจังหวัดจันทบุรีทุกคนนะครับ ล้วนแต่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระองค์ท่าน นะครับที่ได้ ช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีนะครับให้รอดพ้นวิกฤตการณ์ น้ำของเราไปได้นะครับถ้าเทียบเคียงกับจังหวัดใกล้เคียงที่สาหัสกว่าของเรามากนะครับนะอันนี้ก็เป็นบุญพระบารมีที่พระองค์ท่านได้พระราชทานให้กับชาวจังหวัดจันทบุรีครับขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับ
มูลนิธิสงเคราะห์เด็กสภากาชาดไทย กองบัญชาการกองทัพไทย และมูลนิธิแม็กแฮปปี้แฟมิลี่จัดโครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมี ออกหน่วยให้บริการด้านทันตกรรมแก่เด็กด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ที่โรงเรียนบ้านปั้นหม้อ ตำบลเทพนิมิตร อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี พลเรือตรีปิยพันธ์สุรินทวงศ์ เสนาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่ง ส่วนแยกสาม เปิดโครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมี ซึ่งจังหวัดจันทบุรีร่วมกับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กสภากาชาดไทย กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และมูลนิธิแม็กแฮปปี้แฟมิลี่จัดขึ้น เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งจัดให้มีพิธีมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนจำนวน สิบสอง ทุน อุปกรณ์กีฬา กล่องปฐมพยาบาลเบื้องต้น หนังสือทันตสุขศึกษา และจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ของมูลนิธิออกหน่วยให้บริการ กับเด็กที่ได้โอกาสที่มีปัญหาด้านทันตกรรม ด้วยรถทันตกรรมเคลื่อนที่พร้อมบริการตรวจสุขภาพของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่กองทัพเรือ สำหรับโครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมีในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีกำหนดจัดขึ้น สาม ครั้ง โดยครั้งต่อไปจะจัดขึ้นที่โรงเรียนเนินจำปา อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองจันทบุรีและคณะกรรมการโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรีสอง ศึกษาดูงานณจังหวัดตราด วันนี้เวลา แปดนาฬิกานางสุการดาสุทธิพัฒนกุล นายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี พร้อมด้วยนายกิตพัชรพลเสมอเหมือน นายวรวิทย์ภูลสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรี คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ที่เกี่ยวข้องโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรีสอง เข้าศึกษาดูงานณจังหวัดตราด ด้วยโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรีสอง จัดโครงการพัฒนาการจัดการศึกษา โดยใช้โรงเรียนเป็นพื้นฐานในการพัฒนาท้องถิ่น กิจกรรมเสริมสร้างความเข้มแข็งของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรีสอง อบรมและทัศนศึกษาดูงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ที่เกี่ยวข้อง ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นำโดยนางสุการดาสุทธิพัฒนกุล นายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี และคณะผู้บริหาร นำคณะศึกษาดูงานดังกล่าวเข้าศึกษาดูงาน ณ โรงเรียนเทศบาลชุมชนวิมลวิทยา โดยมีนางบุญชุบคงทรัพย์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลชุมชนวิมลวิทยา และคณะให้การต้อนรับ ซึ่งโรงเรียนเทศบาลชุมชนวิมลวิทยา เป็นสถานที่ที่บ่มเพาะนักเรียนที่มีคุณภาพในด้านต่างๆ ได้รับรางวัลเกี่ยวกับการศึกษามากมาย และได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันเจ้าบ้านน้อยที่ดี ได้รับรางวัลชนะเลิศเจ้าบ้านน้อยที่ดีระดับภาคตะวันออกครั้งที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และโครงการเสริมสร้างเจ้าบ้านที่ดี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากการท่องเที่ยวและการกีฬา จากนั้นนางสุการดาสุทธิพัฒนกุลนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี ได้นำคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ที่เกี่ยวข้อง เข้าศึกษาดูงานเยี่ยมชมศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้าน อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด เพื่อศึกษาประวัติความเป็นมาของสถานที่สำคัญ โดยศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทย ได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สภานายิกาสภากาชาดไทย ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้อพยพชาวกัมพูชาจำนวนนับแสนคนที่หนีภัยสงครามภายในประเทศ เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในบริเวณบ้านเขาล้าน ตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด อีกทั้งที่นี่ได้สร้างศาลาราชการุณ พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สภานายิกา สภากาชาดไทย ในวโรกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ ห้ารอบ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ร้อยสามสิบห้า เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแห่งพระมหากรุณาธิคุณ และเป็นศูนย์ฝึกอบรม และการเข้าค่ายพักแรมของเยาวชน พร้อมทั้งพื้นที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจอีกด้วย อีกทั้งยังมีสวนผลไม้มงคล พระราชทานและสวนสมุนไพรเพื่อประโยชน์ทางวิชาการสำหรับเยาวชนและผู้สนใจทั่วไป ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมากับข่าว My News ครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทำให้โรคไข้เลือดออกระบาดทั้งปี มาป้องกันโรคไข้เลือดออกด้วยตนเองด้วยวิธีง่ายๆ โดยใช้หลัก ห้า ปอ เพื่อกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ปิดฝาภาชนะที่มีน้ำ เปลี่ยนน้ำในภาชนะ ปล่อยปลาให้กินลูกน้ำยุงลาย ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมรอบๆบ้านและชุมชน ปฏิบัติโดยการสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเป็นประจำทุกสัปดาห์ เก็บให้เกลี้ยงไม่เลี้ยงยุงลาย สุขกายสบายใจกันทั้งครอบครัว
กลับมากับช่วงที่สองของข่าว My News นะครับ มากันที่เทศบาลเมืองจันทบุรีนะครับ ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน อาสาสมัครป้องกันฝ่ายพลเรือนจากองค์การบริหารส่วนตำบลกระเทียม จังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้เวลา สิบนาฬิกานายกิตพัชรพลเสมอเหมือน นายวิเชษฐ์เปลี่ยนโมลี นายวรวิทย์ภูลสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี สมาชิกสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน ด้านอาสาสมัครป้องกันฝ่ายพลเรือน จากองค์การบริหารส่วนตำบลกระเทียมจังหวัดสุรินทร์ ณ ศูนย์การจัดการความรู้ประชาชนอาเซียน ด้านองค์การบริหารส่วนตำบลกระเทียม จัดโครงการฝึกอบรม ทบทวนเพิ่มศักยภาพ อาสาสมัครป้องกันฝ่ายพลเรือนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อให้เกิดเครือข่ายความร่วมมือภาคประชาชนที่เข้มแข็ง พร้อมเพิ่มความรู้ ความเข้าใจในงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือลดความเสียหายอันเนื่องมาจากสาธารณภัยต่างๆ และสามารถนำความรู้ที่ได้รับนำไปปรับใช้ประโยชน์ภายในองค์กรของตนต่อไป เทศบาลเมืองจันทบุรีให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากโรงเรียนเทศบาลท่าลี่ จังหวัดเลย และเทศบาลตำบลห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้เวลา เก้านาฬิกา นายวรวิทย์ภูลสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี สมาชิกสภาเทศบาล คณะครูโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรี สอง ร่วมให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน ด้านการศึกษาจากโรงเรียนเทศบาลท่าลี่จังหวัดเลย ณ โรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรี สอง ด้วยโรงเรียนเทศบาลท่าลี่ได้จัดโครงการทัศนศึกษาดูงานของคณะกรรมการสถานศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อส่งเสริมความเข้มแข็งของคณะกรรมการสถานศึกษาที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาและเพื่อความรู้ที่ได้รับจากการเข้าศึกษาดูงานในครั้งนี้นำไปปรับใช้และพัฒนาองค์กรของตนเองต่อไป ต่อมาคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองจันทบุรีให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานด้านอาสาสมัครสาธารณสุขจากเทศบาลตำบลห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ ณ ศาลาอเนกประสงค์วัดใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี การศึกษาดูงานในครั้งนี้มีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านผู้นำชุมชนเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลห้วยราชเข้าศึกษาดูงานจำนวน แปดสิบ คน เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการดำเนินงานด้านสุขภาพบทบาทและภารกิจของอาสาสมัครสาธารณสุขเพื่อนำความรู้ที่ได้รับไปปรับปรุงพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขในพื้นที่ของตนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นต่อไป เทศบาลเมืองท่าช้างจังหวัดจันทบุรีเปิดการประชุมสมัยวิสามัญสมัยที่ สาม ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองท่าช้าง นายธงชัยสุภีโพ รองประธานสภาเทศบาลเมืองท่าช้าง เปิดการประชุมสภาเทศบาลเมืองท่าช้าง สมัยวิสามัญสมัยที่ สาม ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยนายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง ได้เสนอยติการพิจารณาให้ความเห็นชอบ ร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพิ่มเติม ฉบับที่ หนึ่ง และสภาได้มีมติเห็นชอบร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้พิจารณาอนุมัติและได้ประกาศบังคับใช้แล้ว เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับโครงการที่จะได้ดำเนินการในเร็ววันนี้ คือโครงการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ภายในเขตเทศบาลเมืองท่าช้าง เพื่อป้องกันปัญหาอาชญากรรม และการสูญเสียทรัพย์สิน โครงการจัดหาระบบคอมพิวเตอร์ให้ประชาชน ด้านทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อทดแทนระบบเดิม รองรับสแกนเนอร์ สมาร์ทการ์ด เพื่อให้บริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป ท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวของ My News ในวันนี้นะครับ พบกับข่าว My News ได้ใหม่นะครับ ในทุกวันแบบนี้นะครับ วันนี้ผมอภิวัฒน์ทิวคู่พร้อมทีมงานข่าว My News ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญเดือนกันยายน จัดหนัก ฝักบัวเฮเฟเล่ครบชุดปรับ สาม ระดับ ราคาปกติ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท สุขภัณฑ์อเมริกัน ที เอฟ สองสามเก้าเก้า ราคาชุดละ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท แถมฟรีอ่างล้างหน้าอเมริกัน ที เอฟ เก้าห้าเก้า มูลค่า แปดร้อยสี่สิบ บาท ประตู พี วี ซี เจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ ทึบหนา พร้อมวงกตราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีบัตรของขวัญมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กระเบื้องปูพื้นผนัง กระเบื้องปูพื้นดูราเกรส แปดคูณแปด ทุกลาย กระเบื้องผนังลีลา แปดคูณสิบ ทุกลาย กระเบื้องปูพื้นโสสุโก้ สิบสองคูณสิบสอง ทุกลาย ปกติราคาเม็ดละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือจนกว่าสินค้าจะหมดลงค่ะ